บทที่ห้าร้อยแปดสิบหกการตายของสวีเทียนหรัน คราวนี้แม้แต่สนามรบกวนทางจิตที่จัดไว้ก่อนหน้านี้โดยฮัวอีเฮาก็ไม่สามารถปกปิดรัศมีของพวกเขาได้ ความผันผวนทางจิตอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกไปด้านนอกทันทีทำให้ทุกคนในวังรู้สึกได้อย่างชัดเจน ดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาจากอากาศดวงตาแนวตั้งนั้นมีสีทองแปลกๆแต่ทองคำนั้นถูกล้อมรอบด้วยรูปแบบแสงสีม่วงทองอันสูงส่ง รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวขยายกว้างขึ้นในช่วงเวลาถัดไปและค้อนเล็กๆแปลกๆก็เต็มทั่วทั้งห้องโถงในทันที มนในความว่างเปล่าพายุแห่งจิตวิญญาณ นี่เป็นวิธีการโจมตีทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขา เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จในระยะเวลาอันสั้นพวกเขาไม่มีความเมตตาเลย ในเวลานี้แม้ว่าหลงเสี่ยวเหาและเย่ซีสุยจะฟื้นคืนชีพแล้วพวกเขาก็ทำได้เพียงอยู่ห่างจากไฟแก้ซะ ในขณะนั้นเมื่อเผชิญกับการโจมตีในระดับของพวกเขาและจะไม่กล้าเผชิญหน้ากับพวกเขาแบบเผชิญหน้า เว้นเสียแต่ว่าราชาทันราชเนตรปีศาจยังไม่ตาย เขาอาจแทบจะไม่สามารถโต้แย้งในระดับจิตวิญญาณได้ แน่นอนว่าคำว่าอาจจะไม่มีความหมายในทางปฏิบัติเกือบตลอดเวลา ร้านอาหารทั้งหมดถูกฉีกเป็นชิ้นๆในทันทีเห็นได้ชัดว่าเป็นการโจมตีทางจิต แต่มีพลังทำลายล้างทางกายภาพวิศวกรยานระดับเก้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเทคนิคการระเบิดน้ำแข็ง และได้รับบัฟติดมาจากการระเบิดของวิญญาณครั้งก่อนนั้นมีลูกบอลแสงระเบิดออกมาจากร่างกายของพวกเขา และสิ่งที่ระเบิดในที่สุดก็คือหัวของพวกเขาตามธรรมชาติ ไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้พิทักษ์เงาด้วย ภายใต้การโจมตีระดับจิตวิญญาณที่มีความเข้มข้นสูงเช่นนี้พวกเขาไม่มีอำนาจที่จะแข่งขันแบบเผชิญหน้าได้ พายุทางจิตนี้น่ากลัวมากจนสวีเทียนหรันซึ่งมีความสามารถในการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด มีเครื่องมือวิญญาณป้องกันทางจิตระดับเก้าสองอันระเบิดบนร่างกายของเขาทีละอัน แทบจะไม่สามารถต้านทานพลังของพายุทางจิตได้ อย่างไรก็ตามในเวลานี้สวีเทียนหรันรู้สึกถึงร่องรอยของความสิ้นหวังลึกๆในใจ ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกายของเขาทำให้เขายากมากที่จะพยุงตัวเองและหลบหนี ถังอูถงถือหอกมังกรทองไว้ในมือแล้ว ขณะที่หัวอีเฮาถือมีดสั้นอยู่ในมือ ใบมีดสั้นกวาดไปทั่วและแสงสีฟ้าเยือกแข็งก็ปรากฏขึ้น และพื้นที่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกินสิบเมตรรอบๆตัวของสวีเทียนหรันก็ถูกแช่แข็งจนหมด อุณหภูมิต่ำพิเศษที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งลดลงจนใกล้ศูนย์สมบูรณ์ในทันทีทำให้พลังวิญญาณของเขา สนับสนุนการนำทางวิญญาณฝ่ายป้องกันลดลง สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือหัวอีเฮาทำสิ่งนี้เพียงเพื่อทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ชั่วคราว ร้านอาหารถูกพายุจิตปลิวว่อนเป็นชิ้นๆและฝุ่นก็เต็มท้องฟ้า เมื่อสวีเทียนหรันมองเห็นทุกสิ่งรอบตัวได้ชัดเจนคนสองคนที่เขาเห็นก็เปลี่ยนไป ทั้งสองหายตัวไปและมีเพียงใบหน้าเก่าที่คุ้นเคยเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เย่ซีสุยและหลงเสี่ยวเหยา พวกคุณพวกคุณสวีเทียนหรันไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาคือเย่ซีสุยและหลงเสี่ยวเหยา หรือฮัวอีห้าวและถังอู่ถง ถ้าเขาถูกขอให้เลือกเขาอยากจะเชื่อว่ามันเป็นอย่างแรกเพราะอย่างแรกคือระดับเก้าสิบเก้านั่นเอง แต่ทั้งสองยังเด็กมาก แม้ว่าเขาจะโชคดีพอที่จะรอดมาได้ในครั้งนี้ แต่หากคนสองคนที่มาโจมตี ด้วยความแข็งแกร่งระดับเก้าสิบเก้ากลายเป็นคนแข็งแกร่งจากสถาบันสื่อไหลเคอร์แล้วเขาจะปกครองทวีปได้อย่างไร เขาได้เห็นความสยองขวัญของระดับเก้าสิบเก้าจากทั้งสองอย่างชัดเจน ตราบใดที่เขาฉลาดขึ้นอีกหน่อยและไม่ติดกับดักระดับเก้าสิบเก้าก็จะยังคงอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้ น่าเสียดายที่ความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดของเขาอยู่ได้ไม่นาน เพราะเขาเห็นดวงตาแนวตั้งปรากฏขึ้นบนหน้าผากของหลงเสี่ยวเหยา ในดวงตาแนวตั้งของเขาแสงวูบวาบและแสงสีม่วงทองก็กระทบศีรษะของเขาทันที ในที่สุดเครื่องมือป้องกันจิตวิญญาณระดับเก้าสุดท้ายก็พังทลายลง ทันใดนั้นสวีเทียนหรันก็รู้สึกเหมือนเขาเปลือยเปล่าต่อหน้าทุกคน มันจบแล้วเขารู้เขาเสร็จแล้ว สวีเทียนหรันหลับตาด้วยความเจ็บปวดเขาเข้าใจว่าความกลัวของเขาในสมัยนี้เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล ต่อหน้าชายที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงพลังของเขายังน้อยเกินไป ความแข็งแกร่งของระดับเก้าสิบเก้ายังสามารถฆ่าผู้มีอำนาจในโลกนี้ได้ หากเขาสามารถทำได้อีกครั้งเขาจะได้รับการอภัยจากเย่ซีสุยไม่ว่าอย่างไรก็ตาม หากมีเทพแห่งความตายอยู่ที่นี่คนสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขาจะฆ่าเขาได้อย่างไร ในตอนท้าย เขาได้ตระหนักอย่างสมบูรณ์ว่าคนสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่สามารถเป็นทั้งสองได้ ความสามารถของน้ำแข็งที่รุนแรงและความสามารถในการซ่อนตัวนั้นไม่ได้ถูกครอบงำโดยระดับเก้าสิบเก้าคนนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นเพียงหัวอีห้าวและถังอู่ถงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงแข็งแกร่งมากขนาดนี้ แต่เขาก็ยังมั่นใจแน่นอนว่าตอนนี้มันไม่สำคัญแล้ว คู่นางเงือกปรากฏตัวอีกครั้งในช่วงเวลาวิกฤตนี้แสงสีม่วงทองดวงที่สองตกใส่สวีเทียนหรันเกือบจะในวินาทีถัดมา ปุ๊บหัวโตของสวีเทียนหรันแตกสลายทันทีและสมองของเขาก็กระเด็นไปทุกที่ ในที่สุดจักรพรรดิรุ่นหนึ่งก็จากโลกนี้ไปโดยไม่ทิ้งร่างไว้ข้างหลังด้วยซ้ำหลังจากสังหารสวีเทียนหรันในที่สุดทั้งสองก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แม้ว่ากระบวนการทั้งหมดจะอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา และพวกเขาก็ระงับทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันโดยสิ้นเชิงแต่พวกเขาก็พยายามอย่างดีที่สุดจริงๆก่อนที่จะลงมือพวกเขาได้ตัดสินใจเกี่ยวกับยุทธวิธีของตนแล้ว โดยมุ่งเน้นไปที่การโจมตีทางจิต ดังนั้นถังอูถงจึงทำการโจมตีน้อยลง โดยมีฮัวอีเฮ่าเป็นผู้โจมตีหลัก ปรากฏว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นถูกต้องอย่างแน่นอนสวีเทียนหรันเสียชีวิต ภายใต้อิทธิพลของวิญญาณของนางเงือกคู่หูของฮัวอีเฮ่า บนท้องฟ้ารังสีของแสงวูบวาบกลุ่มวิศวกรวิญญาณราชวงศ์ได้ตอบสนอง และโล่ป้องกันการนำทางวิญญาณก็ถูกเปิดออกครอบคลุมทุกสิ่งด้านล่าง ฮัวอีเฮ่าส่งเสียงคำรามยาวและทันใดนั้นมังกรสีดำขนาดใหญ่ก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า กลายเป็นแสงและเงาและพุ่งเข้าหากรอบป้องกันแสงด้านบน ร่างของทั้งสองเพิ่งแวบวับและหายไปในอากาศ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของพวกเขาจะเป็นเพียงช่วงสั้นๆแต่ฮัวอีเฮ่าเชื่อว่าด้วยความสามารถของอาณาจักรสุริยันจันทราในการตรวจจับวิญญาณนำทาง พวกเขาจะต้องมองเห็นรูปร่างหน้าตาของพวกเขาได้ชัดเจนและนี่ก็เพียงพอแล้วพวกเขาสร้างโอกาสให้กับจี้จือได้มากพอแล้ว กรอบป้องกันที่เชื่อมโยงกันเป็นปัญหาที่ลำบากมากสำหรับแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงก็ตาม นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการแสดงโดยกลุ่มวิศวกราชวงศ์ น่าเสียดายที่คราวนี้พวกเขาเผชิญหน้ากับระดับ เก้าสิบเก้า สองคน เมื่อสวีเทียนหรันต้องการดักจับเย่ซีสุยเขาใช้การบีบอัดพลังงานสูง เพราะเขารู้ว่าโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงแบบธรรมดาแม้แต่ที่ใช้โดยกลุ่มวิศวกร ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทนต่อการทำลายล้างของระดับ เก้าสิบเก้า ตอนนี้ก็เหมือนกัน มีดน้ำค้างยามเช้าในมือของฮัวอีเฮ่าเหมือนกับการตัดในตัดช่องว่างในกรอบป้องกันที่เชื่อมโยงอยู่ตรงหน้าเขา ทั้งอูถงต่อยหมัดทั้งสองออกทำให้ช่องว่างกว้างขึ้นร่างกายของคนทั้งสองเป็นประกาย และพวกเขาก็หลบหนีไปในทันทีในขณะที่ยังคงรักษาสถานะล่องหนซึ่งรักษาไว้โดยทักษะวิญญาณจำลอง จี้จือกำลังรออย่างใจจดใจจ่ออยู่ในห้องของเธอเมื่อเสียงคำรามอันรุนแรงที่เกิดจากพายุแห่งจิตวิญญาณดังขึ้น ร่างกายของเธอก็สั่นสะท้านไปด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันสองอย่างที่เกิดขึ้นในหัวใจของเธอ สิ่งหนึ่งคือความตื่นเต้นหากทั้งสองประสบความสำเร็จปัญหาทั้งหมดที่เธอเผชิญจะได้รับการแก้ไข อีกอย่างคือความกลัวและตอนนี้อารมณ์ของเธอก็ซับซ้อนมาก ตอนนี้เธอหมดหวังกับฮัวอีเฮ่า เธอรู้ว่าเธอจะไม่สามารถอยู่กับเขาได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามและฮัวอีเฮ่าก็มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเธอโดยสิ้นเชิงและอาจคุกคามการปกครองอาณาจักรของเธอในอนาคตด้วยซ้ำแต่ถึงกระนั้นเมื่อเธอคิดถึงสิ่งที่ทั้งสองจะเผชิญหากพวกเขาล้มเหลวเธอยังคงรู้สึกหวาดกลัวอย่างแรงกล้าในใจโดยไม่รู้ตัว ความกลัวประเภทนี้มาจากส่วนลึกของจิตวิญญาณเป็นความรู้สึกที่แม่รู้สึกเมื่อจู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับพ่อของลูกนี่คือสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ด้วยเหตุผล จี้จือทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ปลุกจี้จือจากอารมณ์ที่ตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงทั้งสองนี้ เธอแทบจะไม่ปกปิดอะไรเลยและอุทานออกมาโดยไม่รู้ตัวอีห้าว คุณรู้ไหมว่าตอนนี้มีสาวใช้มากมายอยู่ในห้องของเธอ เหล่าสาวใช้ต่างตกใจกับเสียงตะโกนอย่างกระทันหันของจี้จือ ดวงตาของออเรนจ์เปลี่ยนเป็นเย็นชาและเขาก็กำลังจะทำให้เธอเงียบลง แต่เสียงของฮัวอีห้าวก็เข้ามาในหูของเขาอีกครั้งจี้จือที่ฉันรู้จักไม่เคยเป็นคนฆ่า จี้จือหายใจเข้าลึกๆและพยายามสงบสติอารมณ์ของเขาลง ในเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะฆ่าใครสักคน และทำให้พวกเขาเงียบลงเธอตะโกนด้วยเสียงทุ้มออกไปจากที่นี่ถ้าใครกล้าพูดเรื่องไร้สาระข้างนอกอย่าโทษฉันที่โหดเหี้ยม ใช่แล้วราชินีสาวใช้ก็ถอนตัวออกไปอย่างเงียบๆจี้จือแทบจะร้องออกมาด้วยเสียงแผ่วเบาคุณโอเคไหม ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นข้างนอกในตอนแรกมันก็เหมือนกับสายฟ้าจากฟ้า แต่ไม่นานมันก็ระเบิดออกมาฟ้าร้องกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่ ดังกึกก้องไปทั่วหมิงตูแห่งอาณาจักรสุริยันจันทรา ดังที่จี้จือกล่าวไว้ในที่สุดการระเบิดของไกวิญญาณตรวจจับระดับสูงก็เริ่มต้นขึ้น มันเหมือนกับการตรวจจับการมีอยู่ของดวงตาแห่งเทพอย่างครอบคลุมและในที่สุดก็สูญเสียผลกระทบของมันไปชั่วคราว ร่างของทั้งสองปรากฏขึ้นในช่วงเวลาถัดไป หากไม่มีอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณเหล่านั้นพวกเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกค้นพบอีกต่อไป เมื่อเห็นว่าทั้งสองปลอดภัยออเรนก็ดูโล่งใจแต่อารมณ์ของเธอก็ซับซ้อนเล็กน้อย เขาจี้จือพูดโดยไม่รู้ตัวอยากจะถามแต่ทำไม่ได้ ฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าเราประสบความสำเร็จสวีเทียนหรันตายแล้ว ศีรษะของเขาถูกทำลายลงโดยตรงจากผลกระทบของจิตวิญญาณของฉันชายที่แข็งแกร่งทั้งสิบคนที่อยู่กับเขาก็ตายไปแล้ว ตอนนี้เราสามารถออกไปด้วยความสำเร็จได้เราได้เติมเต็มแล้วเราสัญญากับคุณและขั้นตอนต่อไปก็ขึ้นอยู่กับคุณ ดวงตาของจี้จือฉายแสงแห่งความปิติยินดีและร่างกายอันละเอียดอ่อนของเธอก็สั่นเทาตายแล้วเขาตายแล้วจริงๆเหรอ แม้ว่าเธอเธอไม่ต้องการที่จะยอมรับมัน แต่จริงๆแล้วสวีเทียนหรันเป็นภูเขาลูกใหญ่ที่ชั่งน้ำหนักในใจเธอจริงๆฮัวอีเฮามองไปที่จี้จือและมีอย่างอื่นอยู่ในดวงตาของเขา จี้จือหลังจากการพรากจากกันครั้งนี้หากคุณรักษาสัญญาได้ เราอาจจะไม่ได้พบกันอีกโปรดดูแลตัวเองด้วยฮัวอีเฮาพูดพร้อมกับถอนหายใจ ไม่ว่ายังไงก็ตามผู้หญิงตรงหน้าฉันก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่เปิดใจ การครั้งหนึ่งฉันจินตนาการในใจว่าเธอจะเปลี่ยนใจแต่สุดท้ายก็ไม่มีชะตากรรม ฮัวอีเฮาจะไม่รู้สึกเสียใจของจี้จือได้อย่างไรอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถมองย้อนกลับไปได้อีกต่อไป บางครั้งเมื่อพลาดโอกาสไปแล้วก็ไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เขามีถังอู่ถงอยู่แล้วและไม่มีที่ว่างในใจใครอีกแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น เขายังรู้อยู่ในใจว่าเป็นไปไม่ได้ที่ออเรนจ์จะละทิ้งทุกสิ่งที่เธอมีตอนนี้ ไม่เพียงเพื่อตัวเธอเอง แต่ยังเพื่อลูกชายของเธอและพลังในมือของเธอและแม้แต่ความเกลียดชังด้วย สิบปีเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาสามารถต่อสู้เพื่อทวีปโตหลัวได้หัวอีห้าวไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกสิบปี อย่างที่เขาบอกตัวเองว่านี่น่าจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายระหว่างเขากับจี้จือ เพราะต่อไปเขาจะต้องโจมตีระดับ เก้าสิบเก้า แล้วอีกโลกหนึ่งก็จะเป็นเป้าหมายของเขา หากเขาประสบความสำเร็จจริงๆเขาจะไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในทวีปโต้หลัวได้อีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาเองก็เต็มไปด้วยความสับสนเพราะเขาไม่รู้ว่าโลกอื่นเป็นอย่างไร หลังจากได้ยินคำพูดของเขาใบหน้าของจี้จือก็ซีดลงทันทีทำไมทำไมคุณจะทำอะไร ฮัวอีเฮ่าถอนหายใจและพูดว่าอย่างที่ฉันบอกคุณก่อนหน้านี้อู่ถงและฉันกำลังมองหาสถานที่ที่จะล่าถอย ความแข็งแกร่งดีขึ้นเร็วมากและตอนนี้ก็มีปัญหาใหญ่กับร่างกายเราไม่รู้ว่าการถอยครั้งนี้จะคงอยู่ได้นานแค่ไหน และผลจะเป็นอย่างไรแต่จะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปี รักษาสัญญาของคุณไม่เช่นนั้น ฉันไม่รังเกียจที่จะทำลายคุณด้วยมือของฉันเอง หลังจากพูดสิ่งนี้ฮัวอีเฮ่าก็มองดูเธออย่างลึกซึ้งอีกครั้งจากนั้นจับมือของถังอู่ถงแล้วหันหลังกลับหายไปในอากาศ น้ำตาไหลลงมาอย่างควบคุมไม่ได้ในทันทีจี้จือยืนอยู่ที่นั่นร่างกายของเขาสั่นอย่างแรงมาก เขาจากไปเขาเพิ่งจากไปในขณะนั้นเธอรู้สึกจริงๆว่าเธออาจจะสูญเสียเขาไปตลอดกาล เหมือนที่เขาพูดบางทีนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้พบกันจริงหรือเป็นเช่นนี้จริงหรือ จี้จือทำไมล่ะทำไมเธอถึงเลือกแบบนั้นตั้งแต่แรก ถ้าเธอเลือกเขาแล้วละทิ้งความเกลียดชัง บางทีเธอคงจะมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มากความเกลียดชังนั้นสำคัญขนาดนั้นเชียวหรือพลังสำคัญจริงหรือห้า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  จี้จือหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเมื่อได้ยินเสียงสาวใช้ข้างนอกตัวสั่นโดยไม่สมัครใจในขณะนี้คนกลุ่มหนึ่งรีบเข้ามาจากระยะไกล